สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเข้าครัว สิทำซกเล็กเลยพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดซกเล็ก ลาบเนื้อ ก้อยเนื้อครับ ตัวนี้รวนมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้สิเฮ็ดลาบสุกครับ รอให้มันเย็นอยู่ครับตัวนี้ สงสัยจะเย็นแล้วล่ะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยครับพี่น้อง เครื่องก็เตรียมไว้พร้อมไว้เบิดแล้วเนาะครับเนาะ ขั้นแรกนี่ก็ใส่แป้งนัวก่อนครับพี่น้อง แป้งนัวนี่ก็ใส่ไปด้วย มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย มักแซ่บน้อยก็ใส่น้อย พริกผงใส่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้หลายเนาะครับเนาะ เอาเฮ็ดอย่างละเล็กละน้อยครับ เฮ็ดพอกินเบิดเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็ใส่พอหอมนี่แหละครับ ใส่หลายมันแย่เลยพี่น้อง ใส่หลายมันแย่ อ่ะ เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อนครับ ผมไอ้รวนใส่เกลือไว้นิดนึงเลยเนาะครับเนาะ แต่ว่าสงสัยจะนัวแน่อยู่ เดี๋ยวผมขอชิมมันก่อน ว่ามันนัวบ่ ยังนัวอ่อนอยู่ครับน้อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาละมื้อนี้ ใส่มะนาวจักหน่อยครับ ใส่น้อยหนึ่งครับ ใส่หลายมันสิบ่แซ่บ มันสิเสียรสชาติ ใส่พอเปรี้ยวๆนิดๆ เพราะเราใส่เพียเลยเนาะ ใส่น้ำเพีย เพียบ่หลายครับ ก็เลยใส่มะนาว ให้มันขม ให้มันสมไปด้วย มันออกเปรี้ยวๆนิดๆเนาะ โอเคครับ นี่ก็ผักหอมก็มีใบมะกรูด ผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อยครับ ครับ หลายครับ ซื้อมา 10 บาท ครับ สะแหน่ สะแหน่ผมอันนี้เอาครับ ผมเด็ดเอา เพราะว่าบ่หั่นเนาะ คันหั่นแล้วมันสิซ้ำเนาะครับเนาะ อ่ะ ตัวนี้โอเคเลยครับ เดี๋ยวเราใส่จานเลยครับ ครับ ใส่จานไปเรียบร้อยครับ วางใส่ถาดไว้เลยครับ เตรียมถาดไว้เรียบร้อย เตรียมผักไว้แล้ว ตัวนี้เรามาคนกันเลยครับ คนใส่หม้อเก่านี่ละ มันจั่งสิแซ่บ ตัวนี้ ผมรู้สึกว่าซิมเบิ่งแล้วบางหันมันบ่อยากนัวปานใดครับ ก็เลยใส่เกลือครับ ผมจะบ่เน้นน้ำปลาปานใดครับ ขั้นตอนเดิมๆครับ เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็สิมากเผ็ดแน่เลยครับพี่น้อง เพราะมันเป็นของดิบเนาะ ดิบนี่ต้อง รสจัดจ๋าเนี่ยจังแซ่บ ขัวก็ใส่หลายแน่เลยครับใส่เป็นสอง คนครับ ตัวนี้ผมก็จะเฮ็ด เป็นลาบลอยเนาะครับเนาะ ก็เอาซิโนนัวเพื่อใส่เลือดน้ำจักหน่อยครับ โอเคครับนัวเก เดี๋ยวผมจะใส่เลือดครับ จะเฮ็ดลาบลอยนะที่สดลอยๆเบิ่งพี่น้อง นี่ไง ลาบลอย เป็นจังไดพี่น้องลอยดองๆเลย ตัวนี้ผมก็จะใส่ด้วยเลยครับผักหอม ผักชีต้นหอมใบมะกรูดใบผักชีใบเดือยใส่น้ำกันเบิดครับ ใส่จานเก่านี่ครับพี่น้องเลยการด่าง บ่ล้างมันดอกเพราะว่ามันมีน้ำเพียอยู่นี่มันสิแสบอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้กินลาบลอยกันพี่น้อง โอเคครับ ใบ สะแหน่นี่โรยหน้าเลยครับ ซ้ำนี่แหละครับ เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดปลาเขาก่อนครับ <laughs> มันลืมยังพี่น้องเอ้ย ผมลืมใส่แป้งนัวพี่น้อง ผมลืม เรียบร้อยครับพี่น้อง จัดปลาเขาเรียบร้อยครับก็จะเป็นลาบลอยเนาะครับเนาะลาบเนื้อ ตัวนี้ลาบสุก ครับ มะถั่วเหี่ยวๆ <laughs> มะเขือเหี่ยวๆ3หน่วยครับกระหล่ำอีกกระหล่ำก็เหี่ยวคือกันมะแตงก็เหี่ยวโอ้มีแต่แนวเหี่ยวๆครับเอาตามของผักที่ตามที่หาได้ครับในตู้เย็นเนาะเพราะเหลือมาแต่ในตู้เย็น มีหอดหญ้าแพทย์ก็มีครับพี่น้อง <laughs> หญ้าแพทย์กินบ่ได้ กระถิน ครับนี่ก็ใบ ผักแวน ครับผักแวนเหลือจากกินน้ำพริกกินกับซุปหน่อไม้แต่มื้อก่อนเนาะครับเนาะก็เลยเอามากินกับ อ่ะพี่น้องกินข้าวนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับโคตร ฮ้อน ฮ้อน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 เขาก็ฮ้อนฮ้อน เขายังร้อนๆอยู่พี่น้องเลย เขาก็นึ่งร้อนๆคือกันมามาพี่น้องสุกเด็ก ยอมเรียบยอมเรียบ วันนี้มันเป็น ผมเฮ็ดลองเฮ็ดลาบลอยเบิ่ง มีหลายอย่างพี่น้องกินนำกันครับ ลาบลอยสดครับ สดก็บ่ถนัดพี่น้องเอ้ยสดก็ได้ ยังบ่ถูยุบอยู่ กัดกระเทียมใส่นำครับ มันจะหอม เห็นแดดมันงาม ผมก็ได้ เฮ็ดลาบลอย บ่ได้กินนานนะครับ แซ่บแซ่บคือเก่าพี่น้อง ผักแว่น ผักแว่นก็กินกับได้คือกันครับ พอดี ไปตลาดเห็นมันงามก็เลยซื้อมามัดใหญ่เลย กินได้เบิดพี่น้องเอ้ย ว่าจะเป็นผัก กินอ่อน ลาบสุกก็มีเด้อพี่น้อง ลาบสุก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินนานบ่ ขอโทษผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อครับพี่น้อง บางคนก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ คนก็กินสุก เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้พี่น้องเว้ย เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ